กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่าครับมาผมมาเจอกันนะครับมื้อนี้ เป็นวันที่แปดนะครับวันอาทิตย์ที่แปดนะครับมาผมมาเจอกันตอนนี้ก็ สายจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ นะครับสี่โมงกว่าๆครับตอนนี้ สี่โมงเช้านะครับกว่าๆอ่าครับเนื่องจากแอดวิไลนะครับมื้อเช้านี่ก็คืออ่าจกยางก้อนไปขายนะครับเพิ่งกลับมานะครับ อ่าเสร็จภารกิจเรียบร้อย แล้วก็มาอ่ากินข้าวเช้านะครับเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จนะครับกินข้าวเช้าสี่โมงนะครับ อ่าเพิ่งเสร็จนะครับจกยางก้อนไปขาย อ่าราคายางมื้อนี้นะครับอยู่บ้านแอดวิไลนะครับ อ่าหน้าร้าน นะครับหน้าร้านรับซื้อนะครับไม่ใช่ยางประมูลนะครับหน้าร้าน อยู่ที่ สามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับ สามสิบสามบาทยี่สิบสตางค์นี่คือยางก้อน ที่แอดวิไลไปขายพึ่งกลับมานะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าคิดฮอดคิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับมาสายดีกว่าบ่มานะครับ เอาครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกัน ตั้งแต่เพิ่นเปิดตัวมายังบ่หลุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือเซียนสอสลับเงินพารวย เลขเด่นบนล่างนะครับมาให้เห็นทุกงวดนะครับเลขเด่นบนล่างนะครับสามตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ามือนี้ได้มาแล้วนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนแล้วก็สถิติของเพิ่นยาวเหยียดเลยนะครับถือว่ามีสถิติมาให้เบิ่งพร้อมทุกงวดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าสำหรับงวดนี้ คลิปนี้แอดวิไลจะบ่ย้อนไปหลายย้อนเอาเดือนที่สิบเอ็ดนะครับก็คือเดือนพฤศจิกามาแค่นั้นพอ นะครับเพราะว่าเขามีสถิติย้อนหลังเดี๋ยวมันจะกินเวลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับถ้าย้อนหลังไปไกลนะครับเพราะว่า งวดนี้นะครับจะย้อนหลังแค่เดือนที่สิบเอ็ดนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน แล้วก็หลังจากคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะคิดว่าไปทำธุระ นะครับจะเข้าจากประมาณจากชั่วโมงสองชั่วโมงอีกอยู่นะครับธรรมดาคน <laughs> จะว่าธุระหลายกับว่าแม่นนะครับคุณพ่อคุณแม่เออ เฮากะเอาไงอยู่ อ่าสองเถ่านะครับกับหลานอ่าน้องผู้ผาน้องออร์กานะครับกะ คืองานทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องเฮาเฮ็ดเองทำเองนะครับอ่าเฮ็ด เฮ็ดเองทำเอง ธุรกิจ อ่าต่างๆนะครับกิจการต่างๆเขาก็ต้องดำเนินการเองนะครับทำเองนะครับไม่ว่าจะยางจะกรีดเองหยอดน้ำกรดเอง นะครับดูแลลูกหลานนะครับว่าจะพา แม่บ้านกับน้องผู้ผานะครับไปทำธุระ ประมาณจากชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาอีกช่วงบ่ายๆ นะครับช่วงนี้ เวลาสี่โมงกว่า มาติดตามตัวเลขแนวทางสอเซียนสอสลับเงินพารวยก่อน อ่าเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่แอดวิไลไปเช็คเบิ้งตอนนี้ บางสำนักก็ยังบ่ท่านได้ส่งตัวเลขแนวทางมานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็รอคอยไปนะครับ ได้ทุกสำนักแน่นอนนะครับได้ทุกสำนักแน่นอนคือแอดวิไลบอกนะครับบางสำนัก อ่าเพิ่นก็ยังติดภารกิจอยู่เกี่ยวเข่าเกี่ยวป่ายังบ่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นอ่าเกี่ยวมือแบบสมัยโบราณนะครับยังบ่เสร็จนักคำนวณเพิ่นก็ อ่าเข้าใจกันนะครับต้องทำมาหากินคือกัน เดี๋ยวเพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมานะครับแต่ละสำนักแอดวิไลลงให้ทุกสำนัก บางสำนักเพิ่นก็มาคลิปเดียวสรุปเลยก็มีอ่าคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังได้นะครับอ่าเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ แล้วก็นี่คอมเมนต์มานะครับว่า รอชุดสรุปทุกสำนักที่ชนกันคุณพ่อวิไลนะครับอันนั้นมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับได้แน่นอนนะครับแอดวิไลจะสรุปให้ อ่าคือเก่าเหมือนเดิมคุณพ่อคุณแม่ขอมานะครับแอดวิไลจะสรุปให้คือเก่าเหมือนเดิมได้แน่นอนนะครับแล้วก็อ่าเรื่อง คอมเมนต์ ก่อนจะมาทำคลิปแอดวิไลจะมาอ่านคอมเมนต์ทุกเช้าแล้วก็เช้ากับช่วงบ่ายนะครับจะมาอ่านจะมาตอบคอมเมนต์คุณพ่อคุณแม่นะครับอาแอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ค่อยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลนะครับอ่าคอมเมนต์นะครับก็แตกต่างคือแอดวิไลบอก แอดวิไลจะยึดเสียง ประชาธิปไตยเป็นไงนะครับก็คือต้องโชว์ทั้งของเก่าของใหม่คู่กันนะครับอ่าเพราะว่าเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าให้เอาของเก่าออกแน่ไล่ตา <laughs> อายึดเสียงประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับก็คือเปรียบเทียบให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เหมือนเดิมนะครับเฮา คนไทยประชาธิปไตยเป็นไงเอาเสียงส่วนมากเป็นไงนะครับก็บ่ว่ากันนะครับอ่าบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีนะครับเพิ่นก็ดีนั่นคือเพิ่นแสดงความคิดเห็นมา แต่ว่าตัวที่เพิ่น คอมเมนต์มานะครับเพิ่นก็ต้องยึดถือเสียงประชาธิปไตยเป็นหลักคือเก่านะครับบ่ได้ว่าให้เพิ่นนะครับคืออ่าเพิ่นดีดีนะครับดีไปยังคือกล้าแสดงออกกล้าแสดงออกความคิดเห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีดีแต่ว่าในนาทีนั้นนะครับเขาต้องยึดเสียง อ่าประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับเอาให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้าใจตามนั้นนะครับเอาแอดแอดวิไลจะเอาของเก่าของใหม่มาสรุปให้แคปหน้าจอพร้อมกันเหมือนเดิม ยึดเสียงประชาธิปไตยเป็นหลักนะครับ อาพูดคุยถามข่าวถามข่าวคุณพ่อคุณแม่กันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับบางสถานที่ก็มีหนาวแต่ว่าแอดวิไล แอดวิไลบ่หนาวมาสองปีแล้วนะครับอากาศเย็นพอดีสบายนะครับ อากาศเย็นพอดีสบายอาเข้าไปเบิ้งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับเซียนสอสลับเงินพารวยอ่าเลขเด่นบนล่างนะครับแอดวิไลจะย้อนแค่ เอาเดือนที่สิบเอ็ด ก็คือเดือนพฤศจิกาพ่อนะครับเพราะว่ามันจะกินเวลาคุณพ่อคุณแม่หลายเกินไปเข้าไปเบิ้งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ อ่ะครับคุณพ่อคุณแม่เฮามาเบิ่งน้ำกันนี่คือเป็นสถิติย้อนหลัง นะครับ อ่างวดที่แล้วนะครับแอดวิไลเริ่มจากวันที่สิบหกเดือนเก้านะครับ อ่า ยังบ่หลุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นี่ยังบ่หลุดนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะย้อนแค่ อ่าเริ่มจาก อ่าเอาเดือนวันที่สิบอ่าวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ อ่าเพิ่นเด่นมาห้าสี่สอง อ่าแนวทางชุดบนนะครับแตก หกหกห้า ล่างห้าเก้าปรากฏว่ามาบนมาล่างนะครับ ห้านะครับมาบนมาล่าง เอาวันที่สิบหก เดือนสิบทับหกเจ็ดนะครับ อ่าได้มาที่แปด ศูนย์ห้า อ่าชุดบนแตกเก้าหกสองล่างศูนย์ศูนย์ ปรากฏว่าศูนย์มาล่างนะครับยังบหลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่เอาวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับ ได้มาแปดเจ็ดสองแนวทางชุดบนแตกศูนย์สี่สี่ล่างสามสอง ปรากฏว่าสองมาล่างนะครับ วันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดทับหกเจ็ดนะครับได้มาที่เก้าแปดเจ็ด แนวทางชุดบนแตกสองสองหนึ่งล่างสามแปดปรากฏว่าแปดลงล่างนะครับ ต่อไปครับงวดประจำวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเพิ่นเด่นมาที่สองแปดสี่ อ่าแนวทางชุดบนนะครับ แปดสี่สาม ล่างหกหนึ่งปรากฏว่ามาอยู่บนนะครับแปดสี่สามมาถึงสองตัวครับงวดนี้ มาสองตัวงวดที่ผ่านมานะครับนี่คือสถิติย้อนหลังนะครับอางวดนี้ แอดวิไลจะย้อนเพราะว่า อ่าแอดวิไลก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแล้วแอดวิไลจะย้อนงวดนี้จะย้อนแค่เริ่มจาก อ่าวันที่ อ่าหนึ่งนะครับ เดือนสิบเอ็ดก็พอนะครับ อ่าย้อนจากหนึ่ง อ่าหนึ่ง ทับสิบเอ็ด เดือนพฤศจิกาทับหกเจ็ดพอนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มันจะกินเวลาหลาย อ่างวดนั้นเพิ่นเด่นมานะครับแปด เจ็ด สอง อ่าแนวทางชุดบนแตกงวดศูนย์ศูนย์สี่นะครับศูนย์ อ่าสี่สี่นะครับ นี่คือชุดบนแตกศูนย์สี่สี่ อ่าล่างสามสอง อ่าปรากฏว่าสองมานะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าปรากฏว่าสองมาอาจจะย้อนให้เบิ่งแค่นี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าสองลงล่างนะครับ อ่างวดประจำวันที่สิบหก ย้อนบ่หลายนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มันจะกินเวลานะครับทับสิบเอ็ด ทับหกเจ็ดเพราะว่าเข้ากับย้อนเบิ่งทุกงวดอยู่แล้วนะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับอ่าได้มาที่ เก้าแปดเจ็ด เก้า แปด เจ็ด อ่าแนวทางชุดบนแตกสอง สองหนึ่ง ล่างสามแปด อ่าปรากฏว่าแปดลงล่างนะครับแปดมา อ่ายังบอลุดนะครับสามตัวมาตัวเด่นบนล่างนะครับยังบอลุดเลย ตั้งแต่เพิ่นมาเปิดตัวนะครับ ต่อไปครับงวดประจำวันที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาครับ หนึ่ง ทับสิบสองก็คือหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทับหกเจ็ด อ่า เพิ่นเด่นมานะครับ เด่นมาที่สองแปดสี่ สอง แปด สี่ แนวทางชุดบนนะครับแตกแปดสี่สาม แปด สี่ สาม ล่างหกหนึ่ง ปรากฏว่ามาทั้งสองตัวนะครับแปดกับสี่ อายุบนนะครับ แปดอยู่หลักร้อย สี่อยู่หลักสิบนะครับมาทั้งสองตัวนี่ครับเนี่ย อ่า งวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี สิบหกธันวาคม อ่างวดนี้สิบหกเด้อคุณพ่อคุณแม่ สิบหกทับสิบสอง ทับหกเจ็ด อ่างวดนี้นะครับเพิ่นได้มากก็คือ ถูกใจคุณพ่อคุณแม่บอห้า หก เจ็ด นี่คือเด่นบนล่างนะครับเข้ากับมารอผลนะครับอ่ารอผลนะครับอ่า เดี๋ยวเขารอผลกันว่า งวดต่อไปนี่นะครับเขารอผลกัน ว่าแนวทางจะแตกตัวใด นะครับอ่าเขามารอผลกัน ครับรอผล อ่าเมื่อนี้แอดวิไลลงให้วันที่ เมื่อนี้วันที่ อ่าเมื่อนี้วันที่ แปด วันอาทิตย์ที่แปด ลงให้วันที่ แปด ธันวาคม หกเจ็ดครับมื้อนี้อ่าลงให้นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับลงให้วันที่แปด ธันวาคมเด้อครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือหลักฐานการลง ได้นะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดเด่นบนล่างนะครับของเซียนสอสลับเงินพารวยอ่าเดี๋ยวมาแคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ นะครับแคปหน้าจอกันเลย อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้แน่นิดนึงนะครับ อ่าเบิ้งให้ดีเบิ้งให้ชัดเจนนะครับของเก่าของใหม่มีวันที่บอก อ่างวดที่แล้วนะครับแอดวิไลลงให้วันที่ยี่สิบสองนะครับพฤศจิกายนงวดนี้นะครับลงให้วันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นบนล่างนะครับห้าหกเจ็ดครับงวดนี้เฮารอผลกัน ว่าแนวทางจะแตกตัวใด อ่ะสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน อ่ะบ่มักปล่อยผ่านนะครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางครับอายุดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ